สวัสดีค่ะ นี่เราอยู่กันที่ไหนคะ
เอ้า
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่มาเก๊า
<laughs> อันนี้ชื่อพี่สีนินนะคะ ทำตำแหน่งอะไรคะ
เอ่อตำแหน่งโปเกมอนครับผม
อะไรนะคะ
มือโปเกมอนเขาเรียกเรียกติดรู้เรียก
อ๋อโปเกม
percussion เรียกเรียกโปเกมอนไม่รู้
<laughs> โปเกมอน ชื่อชื่อชื่อในวงการชื่ออะไรคะ
ชื่ออัลเบิร์ต
ค่ะ เอาเบิร์ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่อีกคนนึง สวัสดีค่ะ นี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่ออะไรดี
พูดสิคะ
บู
พี่บูแล้ว
เซเลอร์
พี่พี่บูเซเลอร์แล้ว แล้วชื่อในวงการชื่ออะไรคะ
ชื่อบูเหมือนกันครับ
ชื่อชื่อชื่อสากลนะคะ
ชื่อสากลเอ่อบูบูครับ
เควินเปล่า
โอเควิ
นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรายัง
ไปไปเปียโนต่อ
ตอนนี้ยังไม่เล่นนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ รออยู่นะคะ นี่พี่โอม พี่โอมกำลัง check sound นะคะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศในงานค่ะ นี่มีคนแอบถ่ายรูปนะคะ ส่วนบอสเอสยังไม่มานะคะ ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราค่อยถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะอัดอัดคลิปต่อไปนะคะ ให้ดูพี่บูเล่นกีตาร์
บูเสลอ
พี่บูเสลออ่ะอ่ะพูดไม่เต็มเส
ส สเลอไม่ใช่เซเลอ
เสลอใช่ไหม
สเลอ
โอเค ค่ะ พี่บูเสลอนะคะ ดูกีตาร์โชว์ดิโชว์โชว์โชว์กีตาร์
จบแล้ว
<laughs> เนี่ยโชว์กีตาร์ค่ะ